สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโกโก้ชาไทยนะคะ โกโก้ชาไทยรสชาติโกโก้ที่เข้มข้น ทานคู่กับชาไทยที่หอมมันกลมกล่อม เกิดมิติใหม่ของรสชาติที่ลงตัวเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีผงชาไทยนะคะ น้ำร้อนค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ ข้นจืดฟอลคอนเอ็กตร้าสำหรับเครื่องดื่ม ไม่กลบกลิ่นชาทำให้สีชาไทยสวยเข้ม และชูรสให้หอมมันกลมกล่อมค่ะ และโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะ ให้รสชาติโกโก้ที่มีความเข้มข้นมาก หอมกลิ่นโกโก้ชัด สีเข้มสวย นำไปทำคู่กับเมนูอื่นๆ ก็ได้สีเข้มสวยชัดโดนใจเหล่าบาริสต้ามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ผงโกโก้สีเข้มมากๆ รสชาติก็เข้มข้นมากๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ พี่อิ๋วจะใช้ผงชาไทย สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ จะให้ความหวานมันกลมกล่อมกำลังดีไม่หวานแหลมจนเกินไป สีเนื้อนมจะขาวทำให้สีของเครื่องดื่มมีความน่ากินค่ะ และตามด้วยข้นจืดฟอลคอนเอ็กตร้า ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้าสำหรับเครื่องดื่ม สามสิบมิลลิลิตร นะคะ หอมมันกลมกล่อมไม่กลบกลิ่นชากาแฟและโกโก้ ช่วยให้สีของเครื่องดื่มมีความน่ากินมากขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นเลยค่ะ ต่อไปเรามาผสมโกโก้นะคะ พี่อยู่ใช้ทิวลิปผงโกโก้สีเข้ม โกโก้รสชาติเข้มข้นให้สีน้ำตาลเข้มค่ะ กลิ่นโกโก้ชัดนะคะ เหมาะสำหรับเมนูโกโก้ทั้งในด้านความน่าทานของสีกลิ่นและรสชาติด้วยนะคะ โดยใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้ม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำร้อน สิบมิลลิลิตร ค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ และข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้า ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ จะเห็นความเข้มข้นของโกโก้นะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นกลิ่นเป็นรสชาตินะคะ ถ้าเรานำโกโก้ไปผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ ก็เข้ากันกับเครื่องดื่มอื่นๆได้ดีทีเดียวค่ะ ชงส่วนผสมแล้วเราก็มาเสิร์ฟใส่แก้วกันนะคะ เทชาไทยลงไปชั้นล่างสุดของแก้ว แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปแบบนี้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งลงเต็มแก้วนะคะ เราก็จะราด top ด้านบนด้วยโกโก้เข้มข้นของเราแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะ หน้าตารวมถึงกลิ่นของชาไทยและสีกลิ่นของโกโก้นะคะ ทุกอย่างเข้ากันและลงตัวมากๆ ที่สำคัญทำง่ายมากๆด้วยนะคะ กับเมนูโกโก้ชาไทยค่ะ อร่อยกลมกล่อมนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูโกโก้ชาไทยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆพี่อิ๋วก็นำมาแบ่งปันนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนะคะ หรือจะทำให้เด็กๆทานที่บ้านนะคะ ไม่ว่าทำทานทำขายได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไปนะคะ ห้างชั้นนำของประเทศไม่ว่าจะเป็นแมคโคร บิ๊กซี โลตัส ท็อป หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วกลับมาพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ